สวัสดีค่ะ พบกับช่องมาปกกอกนะคะ กดเลย เรามาหาพ่อฟื้นนะคะนี่
สวัสดีครับพบกับช่องบ้านไร่ภูหลวงนะครับพบกันรอบเย็น
โอ้เห่าแล้ว
ที่นี่ที่ไหนเนาะนี่
สามแยก
สามแยก
ค่ะ
มันเป็นสามแยกกุดเรือคำเด้อ
<laughs>
สามแยกเตางอย
สวัสดีค่ะแม่คำสาย
นะครับมา มีของฝาก
เฮ็ดหยังเนาะปองแปงปองแปงอยู่บัดนี้ โอ้มาจากนาเดี๋ยวนี้นะคะ
FC นะครับ
แม่คำสายก็ลุยนา
สั่งซื้อกาแฟให้ คุณยายคำใสกับพ่อฟื้น
มาแต่บางดงแล้วบ่
เอากาแฟมาให้แม่คำใส
เลิก
เขาฝากมาให้
มาแต่นาเดี๋ยวนี้ต้มหน่อไม้แล้วก็ดำนา
โอ้
กำลังต้มมาอยู่
เออ เหนื่อยมาก
โลกยานาบ่
โอ้ยอย่านาโลกจน
โอ้ได้หน่อไม้ต้ม
นี่ เออกินแน่
นี่ของแม่คำใสแล้วก็ของพ่อฟื้น
เอออันนั้น
กาแฟคอฟฟี่
เลิก
จ้า
เอามากินแล้วก็ขยันบอก
กินเพื่อสุขภาพ
กาแฟเพื่อสุขภาพ
<laughs> โอ
น้ำตาล 0%
้ โอ้ จะได้กินกาแฟแล้วเนาะ
จ้า
ทีนี้ก็ขอบใจมากๆนะคะ
ค่ะเอามาให้แล
ผู้ใหญ่ใจ้ดีเนาะ
วนะคะค่ะผู้ใหญ่ใจดี แล้วพ่อฟื้นล่ะจ๊ะ
พ่อฟื้นไปไหนแล้วตะกี้นี้
หายดีหรือยังล่ะคะแกน่ะ
หายแล้ว
โอ้ดีจังเลยเนาะ
เออ
ก็รีบถอนหญ้าบ่แม่ แล้วก็
รีบถอนหญ้าจะไป
และจำปาดงไหมนี่
ไป
เออ
โอ้ยยังไม่เสร็จง่ายแล้ว ว่าจะไปหาคนงานก็ ไม่รู้ใครก็ดำนาเนาะ
คนก็ดำนาหมดแล้วช่วงนี้หนูก็ว่าจะมานี่แหละ ทำหญ้าทำอะไรก็อีกวันศุกร์นู่นเราจะไป
เออวันศุกร์
มาเคลียร์หญ้าหญ้ารกท่วมหัวแล้วตอนนี้
ว้าย เหนื่อยมากเลยหญ้านี่ บอกว่าเอายาฆ่าหญ้าก็ไม่อยู่
ไม่ว่าจะเป็นหญ้ามันหญ้าอะไรก็เยอะหลายหญ้าอยู่
เป็นยังไงไปอยู่วังดง
หญ้ายงหญ้ายาง
ขึ้นเยอะไหม
โอ้ก็ปกติเหมือนอยู่บ้านเรานี่แหละไม่มีอะไรขึ้นหรอก
เนอะ
จ้า
พ่อฟื้นบ่นอยู่ว่าโอ้ท่านเปากับอ่าน <laughs> แม่ออฟคงจะได้เยอะ
โอ้ไม่ได้เหมือนกัน
เงียบ
แต่ก็ไปเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็ไป
เออ ก็เราก็มาดูนาเพราะว่าดูแลลูกด้วย
ใช่ก็ดูแลลูกนี่แหละสำคัญน่ะ ถ้าเราไปอยู่นู่นทางนี้จะทำยังไงเราต้องดูแลทั้งสองที่นะคะแม่
อืม
เพราะว่าไหนจะลูกของเราที่นู่นก็ไปก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับ
แบ่งเอาแม่
มา
หน่อไม้
กลับมาคราวนี้ก็จะกรีดยางเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปเปิดหน้ายางแล้วค่ะ
แบ่งเอาแม่หน่อไม้
ไม่ค่ะหนูต้มอยู่
เด้อ
ต่อไปบางทีอาจจะไปนอนจำปาดงสักคืนนึงก็ได้ต่อไปถ้าแบบมีงานแบบเยอะๆก็ค่อยไปนอนหลายคืน ก็นี่แหละค่ะหมุนไปหมุนมาจำปาดงกกอกจำปาดงกกอก
ไปไปมามานี่แหละครับ
จ้ากรีดยาง
กรีดยางอาชีพเรากรีดยาง
ทำไร่ทำสวน
แม่บุญถินก็ยังไม่อิไม่อะเลย
คะ
แม่บุญถินก็ยังไม่อิไม่อะป้าดาก็เอาหัวหองกระดองสู้ยา
ไม่ได้ไปง่ายมั้งแม่ถินก็มิดสมอยอยู่
<laughs> มิดใจมอยแล้วเขาดำนาเนาะ
นาแกเยอะบ่
เออ
ไม่เยอะก็เขาไม่รับจ้างเนี่ยเขาก็ทำของเขา
โอ้พ่นดำเอง
เออแกจะ
ไม่ได้ไปถ่ายคลิปแม่บุญถินสักวันเนาะ นาแกอยู่ทางไหนแม่
อยู่นู่นอยู่ทาง อะไรนะ อยู่ทางที่ไปของอันนั้นแหละ แต่มันอยู่ข้างบน ภูเหล็กไฟนะของป้าดาแล้วก็มีทางถนนเข้าไป ก็มีกอไผ่มีอะไรเยอะเขาน่ะ
โอ้
พูดครับ
แม่ดาอยู่ทางโซนเดียวกันบอกกับแม่ดานะ
แม่ดาอยู่ข้างล่างติดถนนแต่แม่บุญถินน่ะมีซอยเข้าไปขี่รถเข้าไป
โอ้
ไปนี้มันจะเลี้ยวทางซ้าย มีทางถนนเข้าไปเคยไปแล้ว
โอ้ นาแกอยู่บนเขานู่นบ่
อยู่ติดของอีตาคำแดง
ตาคำแดงอยู่ใส่เด้บ่เนี่ย
นาทุ่งใหญ่แต่มันเป็น ขี่เข้าไปนู่นมีแต่กอหน่อไม้หน่อไม้ก็เยอะ
ผักวงผักหวานมีหมด
มีหมดของเขา
กินข้าวเย็นนะคะนี่ก็ไปดูอ่างผักพายผักกันจอง ก็ได้กินประจำเนาะต้องเอาปุ๋ยมาใส่แล้วค่ะแม่
โอ้ยังไม่ได้ดูเลย มาก็ค่ำมาก็ค่ำ
เห็นอยู่คอยเบิ่ง
เห็นว่าโอ้ขยันจังเลย
โอ้ยทำไม่ได้นอน ตอนอันร้อนน่ะวันนี้ร้อนมากเลยไม่สบาย
ก็เห็นหญ้าหางแดงๆนะคอยไป
โอ้ย
ก็หายเยอะแล้วนะหนูว่าใกล้เสร็จแล้ว
ไม่เสร็จ
ระดมลูกน้องไปเลยไอ้อึ่งไอ้เหี่ยวไอ้เจม
ไอ้เจมหายแล้ว
ก็เห็นเดินอยู่นะแม่
มันเหนื่อย เดินอยู่แล้วมันไปหายอยู่ที่คอกวัวแล้ว
อ๋อก็กลับมาแล้วนะหนูเห็นน่าจะไปแวะนาหรือเปล่าหรือยังไง
โอ้ สงสัยนอนในห้องแล้วเขาเหนื่อยแล้วมั้ง เหนื่อย
ถอนหญ้ากันหมดครอบครัวแบบวันนี้
ก็เห็นย่างมาแล้ว
วันนี้น่ะไม่ได้ถอน แม่คำใสก็ไม่สบายก็กินยาก็นอน5 โมง 6 โมงก็ลุกมาก็ดำได้4 มัด แซมลกหญ้า
โอ้ไปแซมมีก้าอยู่เนาะ
โอ้ยมีอยู่57 มัดนี่
โหมีก้าเยอะแบบนี้ก็โอเคเลยค่ะดำแล้วก็ไปให้ของหวานเขากินเลยคราวหน้า
เขาถอนหญ้า ก็อยากเข้าไปดูอยู่ว่าเขาสมหมายเขานั่นละบ่อยากจ้างเขาลูก
ทำคลิปแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ ส้มไม้เขาสูงนะบ่ โอ้
ลูกตาเทน
โอ้ อยู่กวนบุญแล้วนี่บ่ โอ้ จ้างเขาหลกเลยแม่
จ้างเขา
เดี๋ยวจะได้ไปจำปาดงเร็ว
ยังไม่ได้ไปหาเขา กลัวเขาไม่ว่างก็
อ้าว น้องหมาบ่อันนี้ <laughs> นี่พ่อน้องหมา
น้ำขาดไปหมดแล้ว
น่ารักเชียว โอ้ มะพร้าวแม่ก็มีด้วยนั่นเถอะ
ปลูกแล้วไปกับลุงพลน่ะ มันออกดอกเลยเด้อ ไปดูแม่
อะไรจ๊ะ
มะพร้าวน่ะ ค่อยซื้อมาน่ะ 2 ปี
ตอนไหน ไปดูป่ะแม่ไป
โอ้ย นั่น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  ต้นน่ะ ด้านข้างน่ะ ไปเลย
อ้าว เป็นดอกแล้วบ่
โอ้ย เป็นหมากแล้วก็ป่อมกระเปม โอ้โห ว่าดีมากเลย ซื้อในตลาด
โอ้ 2 ปีใช่ไหม
เออ ปลูกแล้วไป ไม่ได้ดูแลเลย มันเป็นแล้ว
โอ้ ปลูกแล้วไปอยู่ที่บ้านกกอก
เออ
นี่เดี๋ยว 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 เห็นแล้วค่ะนี่พ่อ
เลย
สุดยอดเลย 2 ปีนะคะ FC นี่ น้ำ
2 ปี
ทำไมมันเป็นเร็วอย่างนี้
พี่เตี้ยเนาะ ซื้อลูกละ 150
ป๊าด อันนี้มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์อะไรล่ะ
มาแวะ
นี่นะคะ เป็นแล้ว
เล่นกับยายคำใสกับพ่อฟื้น
2 ปี
หลังจากหายจากวงการ
เป็นลูกแล้วค่ะ อ้าว นี่
แม่นบ่ 2 ปีเนี่ย
แม่น เห็นแกตั้งไว้อยู่ แม่นใช่อยู่
ตอนหน่อไม้พอดีเลย หน่อไม้ออกเลย ก็เลยเอามาวางไว้
แกมาตั้งไว้เฉยๆ นั่นน่ะนะ ไม่คิดว่าจะปลูกล็อก มันยังเป็นอย่างนี้นะ
บังเอิญ
เอาวางไว้
นี่นะคะ
เป็นหลาบนั่น
เป็นแล้วค่ะ เป็นลูกแล้ว แต่ว่ามันจะติดเท่าไหร่ ปีแรกๆ ก็ยังไม่ติดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
ติดเอาอันนั้นมาตีใส่
เอาอะไร
เอากระดูก
เหรอ
นี่นะคะ สว่างไสวค่ะ บ้านแม่คำใสจะอยู่สามแยกนี่นะคะ
เอากระดูก
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ